เลิกงานกลับมาบ้าน สองหนุ่ม <laughs> ก๊อกก๊อกก๊อก Mommy home <laughs> สวย ตึง เป็นจานของยี่ห้อเวสบูดนะคะ นี่เป็นรูปเรือ เรืออีกแล้ว <laughs> โอไม่คิดนะว่าโอจะประมูลชนะจานอันเนี้ย ซึ่งสีมันก็ โอมี3ใบแล้วโออันนี้มันโอว่ามันน่าจะเป็นจานสำหรับห้อยนะ สีมันเป็น monotone ไง มีแต่ขาวกับดำ ตรึง ลองวาง3ใบมันจะหน้าตาประมาณไหน รักกันอยู่ดีๆ หมดโปรโมชั่นซะงั้น <laughs> วันนี้ลองใช้ผงทำข้าวผัดโลโบนี่นะคะ ข้าวผัดเบคอนค่ะวันนี้ ตึง บรรยากาศภายในห้องเรียนเอานะคะเพื่อนๆ คุณครูไม่อยู่ ตึง ตรึง มาต่อกันที่บรรยากาศค่ำๆที่โรงเรียนที่เราทำงานนะคะ แล้วก็วันนี้เรามีดินเนอร์เป็น Burns Night อารมณ์ก็จะประมาณ คือเขาจะอ่าน poem ก็คือกลอนของชาวสกอตแลนด์นะคะ แล้วก็กินกับ haggis นี่ค่ะหน้าตา haggis นะคะ เป็นครั้งแรกที่โอมีประสบการณ์ Burns Night ค่ะ แล้วก็เป็นครั้งแรกที่เพื่อนบ้านโอเป็นคนจัด Burns Night ให้กับคนอื่น ปกติเขาจะไปทานที่ผับหรือไม่ก็ไปทานตามบ้านเพื่อนค่ะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาที่เขาตักเสิร์ฟแล้วนะคะ haggis เสิร์ฟกับอะไรอ่ะโอก็ไม่รู้เพื่อนๆ แล้วก็นี่ก็ของหวานแนวสกอตแลนด์ทำให้โอกับฮิวมีอารมณ์แบบอยากจะไปเยี่ยมสกอตแลนด์
She's trying to speak to me.
She's going to try to speak to Molly and I first Molly.
Yeah, well, I would speak to Jazz and Evie.
เอ๊ะ อะไรลูก บางทีก็ร่าเริงจนหน้าหมั่นไส้ ต้นหอม โอตัดเอาไว้เราก็มาเสียบน้ำให้มันงอกจะได้เอาไว้กินต่อ รู้สึกจะไม่ได้กินละ แมวแย่งกิน บ่ายวันเสาร์เด็กๆกำลังนอน ตรึง <laughs> อาหารเย็นวันเสาร์วันนี้นะคะ เป็นเบอร์เกอร์อีกแล้วกำลังชอบกิน ตั้งแต่รู้วิธีทำซอส ทำใหญ่เลยเบอร์เกอร์กับชีสนะคะ วันนี้มาเป็นคนในเมืองนิวคาสเซิลค่ะ <laughs> มาเลาะ ตลาดวันอาทิตย์ค่ะ ถึงแล้วนี่นะคะ Quayside Market เป็นตลาดที่อยู่ เลียบริมแม่น้ำไทมส์ของนิวคาสเซิลนะ เป็นตลาดที่เป็นตลาดวันอาทิตย์ ตลาดแบบ เปิดท้ายเป็นตลาดแบบแนว ตลาดนัดที่ มีมานานแล้วค่ะเพื่อนๆ มีมานานมาก ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่ทุกวันอาทิตย์เนาะ นี่แหละเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆดู เป็นครั้งแรกนะที่โอมา ซึ่ง คนเยอะดีมาก เรามาถึงเวิ้งที่เป็น เวิ้งเป็นอาหารลูกยาวไปถึงนู่นเลยเพื่อนๆเห็นไหม ยาวเลย เมนูแรกอันนี้นะคะ ข้าวกะเพราไก่ไข่ดาว โอ้ทานอาหารเสร็จก็เริ่มเดินสำรวจตลาดเลยค่ะ ตลาดนัดของอังกฤษ ที่เป็นแบบร้านรวงก็จะเป็นอารมณ์ประมาณอย่างนี้ค่ะเพื่อนๆ มีของขาย มีผลไม้ มี ผลิตภัณฑ์ที่เป็นงานคราฟต์งานฝีมืออะไรเงี้ยค่ะ ของ second hand ก็มีอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆ ก็จะ มีความเหมือนเหมือนกันแทบทุกที่ก็เหมือนตลาดนัดเมืองไทยแหละก็เหมือนเหมือนกัน เดินมาจนถึงตรงนี้ก็มาถึงร้าน art ร้านนี้ค่ะที่โอ slow motion ไว้เนาะ เป็นเพื่อนปั่นจักรยานกับฮิวนี่แหละ เขาวาดภาพโดยการใช้ iPad เขาก็เล่าให้ฟังว่าสมัยเขาเป็นเด็กๆอ่ะเขาเคยไปเดินตลาดเนี้ย แม่น้ำตรงเนี้ยที่อยู่ด้านหลังอ่ะเหม็นมากน้ำเน่าค่ะเพื่อนๆ คือแบบ พอเขาทำการ เพื่อสิ่งแวดล้อมคือบำบัดน้ำก่อนเทลงแม่น้ำเดี๋ยวนี้น้ำก็เลยไม่มีกลิ่นเหม็นเน่าน้ำก็เลยเป็นแบบ ใสขึ้นแล้วก็ดีขึ้นค่ะเพื่อนๆไม่มีกลิ่นเน่า เขาก็พัฒนาไปในทางที่ดีเนาะโอว่าประเทศไทยเราก็อาจจะพัฒนาสิ่งแวดล้อมไปในทางที่ดี ก่อนที่มันจะพัฒนามันก็ต้องเสียก่อนแล้วเนาะเพื่อนๆ <laughs> นี่แหละ ก็ให้เพื่อนๆดูบรรยากาศ ตลาด วันอาทิตย์ของคนอังกฤษเนาะเป็น ตลาดที่เลียบริมแม่น้ำไทมส์ สัญลักษณ์แลนด์มาร์คของนิวคาสเซิลก็จะเป็นสะพาน อันนั้นแหละเพื่อนๆ สีเขียวๆ ตรงเวิ้งริมแม่น้ำนี้ก็จะมีสะพานหลายๆ อันมากซ้อนๆซ้อนๆกันเนาะ โอก็เดินดูอย่างเดียวค่ะเพื่อนๆ ไม่ได้ซื้ออะไรเลย มีแต่กิน กินอาหารไทยร้านนั้น พอดีว่าเป็นพี่ที่โอรู้จัก ที่โอเคยไปกินเนาะก็ได้เคยอุดหนุนเขาไปแล้ว ก็ต้องอุดหนุนเขาต่อก็เลยไม่ได้ไปกินร้านอื่นค่ะ ก็กินร้านนั้นเสร็จก็ เดินเดินดู แล้วก็อีกโดมอันนี้ค่ะ ที่เป็นกระจกกระจก ก็เป็นสัญลักษณ์ของเมืองนิวคาสเซิลค่ะเพื่อนๆ เวลาดูหนังหรือดูข่าว ถ้าเห็นสะพานพวกนี้ก็เห็นโดมอันนี้ แล้วก็สะพาน หลายๆ สไตล์ซ้อนๆกัน ก็รู้เลยว่านี่คือ landscape ของเมืองนิวคาสเซิลนะคะเพื่อนๆ <laughs> นี่ค่ะก็เป็นบรรยากาศ ให้เพื่อนๆดูพาเดินดูค่ะวันนี้ โอก็ไม่ได้ซื้ออะไรเช่นเคยอ่ะเพื่อนๆ <laughs> ถ้าไม่มีถ้วยมีจานมีช้อนอะไรที่สวยๆ เก๋ไก๋โอก็ไม่ซื้อค่ะเพื่อนๆ <laughs> ก็เดินดูเฉยๆ นะ บรรยากาศ ดูแต่ของแล้วก็ดูคนด้วยเพื่อนๆ จะเห็นว่าคนแต่งตัวแบบห่อมิดชิดมากเพราะว่ามันหนาวค่ะเพื่อนๆ
ว้าวตลาดยาวมาก
หนาวลมเย็น
เยอะมากเลย
พออากาศพอเริ่มคล้อยบ่ายลงไปอีก อากาศก็เริ่มเย็นลงค่ะ
อยากกินไอศครีม ได้แล้วไอศครีม เย้
อาหารคาวเสร็จไปแล้วตบด้วยอาหารหวาน โอ้ วันของโอเสร็จ ฟินแล้วค่ะเพื่อนๆ นี่คือเป็นหน้าตาในเมืองเนาะนิวคาสเซิลค่ะเพื่อนๆ มัน Amazing มากเลย ทั้งบ้านทั้งสะพานทั้งอะไรแบบว่าพาดกันไปพาดกันมา
ไม่ได้ถ่ายอาหารเย็นนะคะ โผล่มาก็เป็นของหวานเลย ของฮิวเป็น วิปครีมกับราสเบอร์รี่ ฮิวเขาจะกลับเข้าสู่ การกินคีโตแบบเคร่งครัด ส่วนโอ พอดีว่าวันนี้วันเกิดเพื่อนบ้านเขาเอาเค้กมาให้กับโอก็เลยได้กินเค้ก ก็เลยเป็นตัวกำจัดของเสียค่ะเพื่อนๆ
ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่แวะเข้ามาชมช่อง OH Life Vlog นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.